อันนี้วิธีการเนี่ยก็
เก็บเนื้อตาลค่ะ เป็นวิธีการเก็บเนื้อตาล
เก็บเนื้อตาล
แม่น สามารถเก็บไว้ได้หลายๆเลย ได้หลาย ได้โดนเลย เพราะว่าเอาไปแช่ พอได้เนื้อตาลมาแล้ว เราเอาไปแช่ช่องฟรีซไว้ ไว้เฮ็ดได้หลายรอบเลยจ้ะ
อันนี้กรรมวิธีอื่นก็ต้องแกะอหย่างก่อน มันแกะเอาแงะออกซะเถอะนะ เอาออกได้บ่ได้ติ
อันนี้มันเป็นในมันจ้ะ
เนี่ย อันนี้ขูดออกได้บ่
บ่ บ่ได้
โอ้ ถ้ามันยากปานนี้ก็บ่ต้องกินเนาะพี่น้อง ซื้อเอาเลยกว่า ถึกๆ นะพี่น้อง ไปซื้อเอาโลด เพิ่นเฮ็ดมายาก ขนมไทยน่ะเฮ็ดยากยาก แต่อันขายถูกๆ พี่น้อง <laughs> เพิ่นเจ้าว่าบ่ อัน บ่เฮ็ดจักเทื่อ ผมเฮ็ดคลิปอันเฮ็ดขนมเนี่ย สังเกตโลด คลิปขนมนี่แทบสิบ่มีเลย หรือบ่มีด้วยซ้ำครับ ผมสิบ่เฮ็ด เฮ็ดแต่แนวกิน เฮ็ดกับข้าว
ผู้ใดเฮ็ดจ้ะ ผู้ใดเป็นคนเฮ็ด
เอ้า ก็พี่ตะเนาะเป็นคนเฮ็ดเนาะ เฮ็ดกับข้าวไหม
บ่เฮ็ด
เฮ็ดคลิปข้าว ขนมไทยไหม ขนมกับน้องก็เฮ็ด พี่บ่เฮ็ด ยากเนาะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาออก มื้อนี้ก็สิได้เฮ็ดมื้อนี้ มื้อเช้านี่มัน
แม่นจ้ะ
เอ้ย อันนี้มันจักทุ่มเลยพี่น้อง ผมก็เลิกงานมันก็เมื่อยพอแฮงละ สีหูสีตาเฮ็ดคลิปอยู่
เพื่อท่านผู้ชมเนาะ
เอาลัดขั้นตอนเลยบ่เฮา เดี๋ยวไปเบิ่งตอนลัดขั้นตอนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาแกะอันนี้แล้วก็เอาอย่างมันออกก็เส้น
ไส้ในค่ะ
ไส้ใน ไส้ในเป็นแบบใดก็ๆ
สีดำ
ใส่มันอยู่แบบใด อันใดก็เมื่อกี้เนี่ย นี่ดิ
แม่นจ้ะ อันดำ
ๆ นี่ อันดำๆ สิเตะ ไส้ในมันนะ เอ๊ะ เนี่ย เอาไส้ในมันออกก่อนครับ ดำๆ แข็งๆ นี่
บางคนเพิ่นก็แกะจากพัง
อันนี้เขาจะเอาไปต้มมันบ่
บ่จ้ะ บ่ได้ต้ม คั้นเอาอัน
เอาน้ำใส่แล้วก็คั้น
จ้ะ เอาน้ำใส่แล้วก็คั้น ล้างมือดีๆ นะจ๊ะ
เอา เดี๋ยวมาไปเบิ่งวิธีขั้นตอนต่อไปเลยครับ เอา มาเนี่ยพี่น้อง แกะออกมาแล้วครับ แล้วก็เอาไส้ในมันออกเนาะ ที่ผมบอกไปนะ แล้วเฮ็ดอะไรมัน
แล้วก็ตักน้ำใส่ค่ะ
ตักน้ำใส่
ค่อยๆ ค่ะ ใจเย็นๆ ตักใส่เลยค่ะ
ใส่เลย ใส่เลย
ตอนนี้อีกขั้นนะจ๊ะ
อันนี้เป็น
ขั้นเอาเนื้อออก
เป็นการสาธิตเอาเนื้อออกซื่อนะครับ บ่แม่นเฮ็ดขนมลูกตาลนี่ คือว่าเอาไว้เฮ็ดขนมลูกตาลนะครับ เพราะว่ามันสุกแล้วก็ย้านมันเน่ามันเละนะครับ ก็เลยเอาคั่นไว้ก่อน เพราะว่าบ่ทันได้มีเวลาที่สิเฮ็ดขนมเทื่อเนาะ
ค่ะ
ตอนแรกผมนึกว่าแม่บ้านสิเฮ็ดอันเนี่ยก็เฮ็ดเลย สิเฮ็ดอัน
เลยบ่ได้
บ่ได้ โอเค
ตักลงมาเลยค่ะ เอาน้ำดื่มเลย
ได้อีก 3-4 มื้อแล้วพี่น้องก็สิมีเวลาเฮ็ดกัน เป็นเวลาเฮ็ดขนมลูกตาลกันนะครับ บ่ได้เฮ็ดกันนะ โอ้ เหี่ยไหม คือนวลปุยลุยแท้ล่ะ
เหลืองสวย
ก็เฮ็ดเป็นแท้วะ เอาได้อยู่
เอาจ้ะ
นะ เอาหลายแท้
ใส่น้ำหลายเด้
เห็นบ่
มันก็หลายเนาะ
มันสิบ่เละ
บ่ จนว่าให้อันนี้น่ะแหม ให้มันออกจากเนื้อมันน่ะ ให้มันออกจากเปลือก
ให้มันสีขาว
แม่น
สีเหลืองอ่อนๆ สิ
แม่น ให้มันเหลือแต่เม็ดข้างใน
เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งเอา ซูมให้เบิ่ง ไปขี้เด็กน้อยแล้ว
ล้างมือแล้ว ล้างมือดีแล้ว หอมเด้พี่น้อง
หอมเลย
จริงๆ เพิ่นก็ให้ซีละ ให้ค่ะ เพิ่นไปกิน
นี่ละพี่น้อง คั่นแบบนี้นะ คั่น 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 แล้วก็เติมน้ำไปเรื่อยๆ ครับ เออ เอา เดี๋ยวไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยครับ ขั้นตอนการทำ จากนั้นครับ
เทลงกล่อง
เทลงกล่อง ใส่ผ้าขาวไปเลยครับ วิธีรัด เออ หน้ามันขี้เด็กน้อย บ่เล่น แซ่บกระดอกกระเดีย เอา พอแล้ว พอแล้ว อ๋อ อ๋อ เฮีย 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 พี่น้อง
เฮียทางไหน วางบนหัว
วางบนกึ่งกลาง เดี๋ยว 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 อ๋อ เฮีย เฮีย ต้องเอามือขวดนี่ อ๋อ เอาน้อง
พี่น้องเนียนๆ ครับ หอมๆ ครับ
เอาจับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีขั้นตอนต่อไปเลยครับ นี่ครับ พอใส่ผ้าขาวบางเสร็จเนาะครับ แล้วก็เอามามัดใส่คือใส่หยังไว้ก็ได้ครับเนี่ย เฮาสิเอาเนื้อเนาะ เนื้อที่อยู่ในผ้าขาวบางนี่ครับ เอาทิ้งไว้จักคืนหนึ่ง บ่ซั้นก็ 6-7 ชั่วโมงละพี่น้องเนาะ แล้วเราก็มาบีบเอาน้ำมันออกให้เบิดนะครับ ก็สิได้เนื้อเนาะ แล้วเราก็สิเก็บไว้ ไว้เฮ็ดลูกตาลไว้กินนะครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาแกะให้เบิ่งครับ มื้อนี้ไปนอนก่อนพี่น้อง ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องมา เฮามาเบิ่งกันมานะครับ อันนี้ก้อนที่สอง ก้อนใหญ่ แต่เมื่อคืนนี้ก้อนนี้แห้งแล้ว ได้ส่ำนี้แล้วครับ จากถุงส่ำนี้ครับ นี่ เหลือถุงส่ำนี้ครับ <laughs> ได้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง สมพรแพงแล้วเนาะ แม่นโลละ 800-900 มันติพี่น้อง ส่ำนี้ อันนี้สมพรแพงแล้วเนาะ 200 ได้เอาเนาะ เดี๋ยวลูกตาล เดี๋ยวผมไปแกะให้เบิ่งพี่น้อง อันนี้ก็เหลือ มันก็มีน้ำหยดลงอยู่ครับ เดี๋ยวไปแกะอันนี้เบิ่งครับ เนื้อละเอียดดีครับพี่น้อง เนื้อละมุนดีขนาด เบิ่ง นี่ เป็นไง เป็นไง
เนียนมาก
เนียนนะ นี่พี่น้องได้ส่ำนี้ละ จากถุงบักใหญ่ จากถุงบักใหญ่ ได้ก้อนนี้
ซิมไปว่าขมบ่
ไม่ขม
เป็นรสชาติจังได๋
อร่อย
หวาน บ่ขม
หวานนิดนึง แล้วก็เค็ม เค็มเกลือเนาะพี่น้อง แซ่บ
เกลือบ่ให้มันนั่น บ่ให้มันส้ม
นี่ละพี่น้อง เนื้อตาล คลิปนี้มาเฮ็ดเก็บเนื้อตาลซื่อเด้อพี่น้อง บ่ทันได้เฮ็ดลูกตาลเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยว่ากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเฮ็ดคลิปขนมลูกตาลให้เบิ่งครับ แต่นี่เอาไปใส่ช่องฟรีซไว้ได้หลายเดือนครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้แล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดข้ามมื้อข้ามคืนกันไปเลยคลิปนะ พอกระเทินก็ซื้อกินเอาโลดครับ แพงปานใดก็ซื้อกินโลด เฮ็ดยากยาก <laughs> ส่ำนี้เด้อพี่น้อง Chef Got ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ